ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตก อ่างช้างน้ำตรงนี้มาเป็นที่จอดรถนะครับ ก็ได้บัตรค่าเข้ามาแล้ว ค่าเข้าสามสิบบาทครับ อันนี้เป็นเขตพันธุ์รักษา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาเขียวเขาชมพู่นะ ตรงนี้เป็นที่ทำการแล้วก็เป็นที่จอดรถ ตอนนี้ยังเป็นเวลาน่าจะเช้าๆอยู่ ครับรถก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำตกวันนี้ ค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เป็น ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นชั้นแรกหรือเปล่าอ๋อนู่นครับนู่นนู่น ชั้นแรกอยู่นู่น เพราะว่าฝนขาดช่วงถ้ากรณีฝนขาดช่วง น้ำอาจจะน้อยนิดนึงแต่ว่า ปีที่แล้วประมาณเดือนสิงหาผมเดินขึ้นไป ถ้าข้างล่างไม่มีน้ำเนี่ยข้างบนมันมันยังมีอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูให้ จนถึงชั้นบนสุดเลยแต่ว่าอันนี้เป็นชั้นแรก ชั้นแรกนี่มันไม่มีน้ำ บ่ามาเหมือน เหมือนอ่าที่ เห็นเพจหนึ่งเขารีวิวครับน้ำมันจะบ่ามาข้างบน เนี่ยข้างบนเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำบ่าแล้วก็เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูด้านบน จากศาลาตรงนี้เราสามารถเดิน ไปตามชั้นข้างบนได้นะ นี่เดินเรียบเอ่อ เดินเรียบตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ยังมีน้ำอยู่หน่อยๆนะ จริงๆทางเดินมันไปทางนู้นนะแต่ว่าผมจะพาเดิน ตรงเนี้ย เดินตามลานหินขึ้นไป น้ำพอมีนะวันนี้ มาตรงนี้นี่จะมีป้ายบอกนะ บอกว่า ระยะทางที่มันไปชั้นต่างๆน้ำตกท้าลอดร้อยเมตร อ่างช้างน้อยสามร้อยเมตร อ่างไทรงามสามร้อยยี่สิบลานหินสวยห้าร้อยห้าสิบแล้วก็ อ่างชัยยะแปดร้อยเมตร นี่ครับไกลสุดแปดร้อยเมตร เดินขึ้นไปตามนี้เลย ตรงนี้เป็นทางที่ เดินมาตาม ลำธารน้ำตกนะ แต่ว่าถ้าเป็นทางเดินขึ้นไปน้ำตกจริงๆจะอยู่ด้านบนนู้น อันนี้ก็เลยลอง ลองเดินมาตามทางนี้ดูก่อนว่า มันสามารถจะขึ้นไปได้ไหม เดินมาตามทางนี้ก็ มันจะมีเนี่ย น้ำไหลเป็นระยะเลย ถึงว่าอาจจะน้อยไปสักนิดนึงแต่ก็ แต่ก็สวยนะ สรุปว่ามันเดินขึ้นไปไม่ได้นะ ก็จะต้องย้อนกลับไปทางเดิม แล้วก็ เนี่ยเดินมาสักระยะหนึ่งก็ เออตามลำธารมันก็ยังไปได้อยู่ ตอนแรกนึกว่ามันมาไม่ได้ เนี่ย ทางก็จะเป็นประมาณนี้ คนที่ชอบแบบปีนป่ายนี่โอ้ใช้ได้เลย เนี่ยครับ สำหรับใครที่ชอบปีนป่ายนะ เพราะว่ามันจะต้องปีนไปตามก้อนหิน นี่แล้วก็อาจจะมีแบบโอ้ มีแบบลอด ลอดต้นไม้นิดนึง แต่ว่าก็เกาะลำธารไปแล้วกัน แล้วตรงนี้มันก็จะมาบรรจบกับทางเดิน ที่ว่าเราเดินขึ้นมาทางด้านบน นี่นะ อันนี้มาถึงชั้นแรกแล้ว เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรน้ำลอดอ่ะ นู่นนะ มันจะเป็นน้ำลอด มาจากทางใต้หิน เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ก็เดี๋ยวไปกันต่อ มันจะมีทางเดินไปเรื่อยๆนะ อันนี้เพิ่งจะเป็นชั้นแรก เพิ่งจะเดินมา ได้ประมาณร้อยเมตร ทางเดินก็จะเป็นแบบสายลุยอย่างนี้เลย นี่รอบข้างเป็นป่านะ นี่มาเจอช่องแคบช่องนี้ จากชั้นแรกขึ้นไปชั้นสอง อันนี้เป็นน้ำตกที่เรามาเมื่อกี้นะ มีทางเดินขึ้นไปด้านบน ทางเดินนี่ชำมันเป็น ธรรมชาติมากเลยนะ ได้ยินแต่เสียงนก นี่ต้องไปทางป่าไผ่ด้วย ตอนนี้มาถึงชั้นที่สองนะครับ อ่า นี่ครับชั้นสอง อ่างช้างน้อยนะครับ นู่นนะครับ เราต้องเดิน ลง เดินลงไปที่น้ำตกนะ ได้ยินเสียงน้ำมาไกลๆแล้ว นี่ครับก็ประมาณนี้ นู่นเลยครับ เห็นไกลๆ อ่างช้างน้อยนะชั้นนี้ ก็ ตรงนี้จะมีอ่าง ให้ได้เล่น เล่นได้บ้างนิดหน่อย แต่ว่าชั้นนี้นี่มองขึ้นไปเห็นไกลๆด้านบนนู่นนะ อันนู้นก็เหมือนมีอ่างให้ได้เล่นอีกนะ ครับอันนี้เป็นชั้นที่สองนะอ่างช้างน้อย ตรงนี้ก็ ได้ยินเสียงน้ำตกอีกแล้ว น่าจะเป็นน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้น้ำตกน่าจะสวยอยู่นะ นู่นครับ ที่เรามอง มองขึ้นมาแล้วเห็นน้ำตกเมื่อกี้นี้ อันนี้สวย อันนี้ไม่รู้เรียกว่า น้ำตกอะไรนะชั้นนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆกัน แล้วก็นู่น ตรงนี้น้ำตก ลดหลั่นลงไปเลย สวยมาก เดี๋ยวไปต่อ ชั้นต่อไป วันนี้เราเพิ่งจะถึงชั้นที่ สามได้ น่าจะเป็นชั้นที่สาม ก็ยังมี ลานหินสวย ที่อยู่ข้างหน้า ปีที่แล้วมานี่น้ำน้อยแต่ว่า ตอนนี้น้ำค่อนข้างเยอะ นี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าชั้นอะไร โอเค เดี๋ยวลงไปดูกัน อันนี้ก็สวยนะแต่ว่า แอ่งน้ำมันน้อยไปนิดนึง นะครับ น้ำมันตกมาจากโขดหินด้านบนเลย แล้วก็ไหลเนี่ยผ่านแอ่งน้ำเล็กๆ ก็ แอ่งมันก็ไม่ ไม่ลึกมากนะแต่ว่าสวย อันนี้น่าจะเป็น โอ้ยตรงนู้น โอ้น่าลงไปแช่มากเลย เดี๋ยวพาไปดูดิ เนี่ย โอ้เนี่ยอ่างแบบเนี้ย น่าแช่มาก นี่ โอ้สวยมาก เนี่ยลดหลั่นลงไปเลย โอ้ โอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าน่ามาเที่ยวมากเลย คือที่เนี้ยถ้าเป็น ชั้นบนบนคนก็จะไม่ค่อยได้ขึ้นมาเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้อง เป็นแบบ เขาเรียกนะนะสาย adventure หน่อย สายปีนป่าย อันนี้ผมก็เดิน ย้อนขึ้นตามลำธารไปเรื่อยๆนะจริงๆมันมีทางเดินที่แบบ เป็นทางเดินเลียบเขาอะ แต่ว่า มันจะไม่ได้เห็นวิวแบบนี้ เนี่ย เนี่ยวิวอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้เห็นวิวอย่างนี้เลย แต่ว่าถ้าเดินย้อนตามลำธารขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่า ต้องเป็นช่วงที่น้ำไม่ค่อยมีนะน้ำน้อยๆ มันจะมีทางแบบ เนี่ยเดินย้อนขึ้นมาได้เลย อาจจะต้องมีลุยน้ำนิดหน่อย เนี่ย เนี่ยอย่างตรงเนี้ย คงต้องลุยเพื่อที่จะไปขึ้นหินก้อนนู้น แล้วก็เดิน ย้อน ลำธารขึ้นไป มุมนี้ก็สวยนะ ข้างบนนี้น่าจะเป็นลานหินสวยแล้วล่ะถ้าจำไม่ผิด โอ้ตรงนี้เป็น เนี่ยลานหินที่สวยเลย มันตกลงไป ตามลานหินนะ ตรงนี้ก็เป็นผาหินแบบสวยๆเลยนู้น ขึ้นไปด้านบน สายลุยจะชอบมากเลยอย่างนี้ นี่ครับ ตรงนี้เป็น โอ้ตรงนี้สวยมุมนี้สวย แต่ว่ามันมีตะไคร่ต้อง ต้องระวังในการเดินนิดนึง นี่ครับเราเดินไอ้ทางที่หินมันแห้งๆหน่อย เพราะว่า ถ้าหินเปียกๆมันจะลื่น ถ้าช่วงน้ำเยอะๆไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย มันจะมีแบบน้ำบ่ามาไหม นี่อันนี้คือทางที่เราเดินส่วนทางนู้นคือ ที่น้ำมันลงมา เนี่ยสวยมาก ตรงนี้เป็นลานหินสวยนะ มันจะมีน้ำตกแบบ ชั้นเล็กๆหลายๆชั้นลดหลั่นกันลงไปสวยมาก โอ้ย เมื่อกี้น้ำเกี่ยว เนี่ยมาเที่ยวน้ำตกมันต้อง ได้ปีนป่ายแล้วก็ เหมือนกับ ผจญภัยเล็กๆไปตามสายน้ำตก โอ้ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะต้องได้เปียกหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค พอมีให้ มีหินให้ได้ยืน เปียกกันได้ โอ้ย น้ำเต็มรองเท้า โอ้ โอเคโอเค เดี๋ยว แป๊บนึง นี่ถ้าเกิดเราเดินมาตามทางเลียบเขานะทางปกติก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะไม่เปียกนะแต่ว่า เมื่อกี้ เราใช้วิธี เดินย้อนลำธารขึ้นมา ก็ถ้าไม่ระวังก็นี่ครับ น้ำเต็มรองเท้า โอเคมาตรงนี้ก็จะมีศาลาเก่าๆ ให้พักตอนนี้เราเลยลานหินสวยมาแล้ว ก็ น่าจะเดินไปอีก สักพักหนึ่ง ก็ น่าจะเป็น เดินไปจนถึงจุดที่ไกลที่สุด อ่างอะไรนะอ่างชัยยะล่ะ นะครับทางเดินมันก็จะ เลียบเขานะอันนี้เราเดินเลียบเขาแล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำตก ทางน้ำตกประมาณนี้ แต่ว่าเราคงเดิน ตามลำธารไม่ได้แล้วเพราะว่า มันน่าจะมีความชันแล้วก็ ความลึกของน้ำอยู่ ตอนนี้ก็เดินไปตามทางที่ ที่เขามาร์กไว้นะ นู่นนะข้างล่างก็ยังเป็นน้ำตกอยู่เลย นู่นนะ จริงๆก็สามารถเล่นได้ด้วยนะนะ ก็เดินไปตามทาง ตรงนี้ก็ จะเงียบๆนิดนึงเพราะว่าจะไม่ค่อยมีใคร ขึ้นมาถึงแล้วก็ ป่าเนี่ย ค่อนข้างจะทึบ แต่ก็ได้รสชาติ สำหรับสายลุยนะ ก็ต้องมุด เรียกนะมุดซุ้มไม้ อย่างเงี้ย เยอะนะ มันจะทึบๆหน่อย ตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียงน้ำตก อยู่ทางซีกขวา ด้านล่างนู้น แต่ว่าเรามองไม่เห็นนะ เพราะว่า เราน่าจะอยู่สูงจากน้ำตกพอประมาณ แล้วก็ เป็นทางที่ อย่างนี้เลยครับ โอ้ ทึบสุดๆ ต้องมอดซุ้มด้วย นี่ครับ ดูดิมีรูอยู่แค่นี้ โอ้ยแล้วใครเขาจะมา โอ้ โผล่มาตรงนี้โล่งหน่อย น่าจะใกล้ถึงแล้ว นี่นะ เดี๋ยวไปต่อ นี่นะให้ให้ดูทางที่เราจะเดิน เป็นอย่างนี้เลย ก็อาจจะมีร่องรอยอารยธรรมบ้างเล็กน้อย นี่ครับ ปีนขึ้นอีก ได้ยินเสียงน้ำตลอดเลยนะ ตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำแบบตึงๆเลย ก็ น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ โอเคครับถึงแล้ว นี่นะครับน่าจะเป็น ชั้นบนสุด ครับก็ เนี่ยหลังจากที่เรา มาถึงน้ำตกชั้นบนสุดนะครับ ตอนนี้ก็ นั่งพักแป๊บหนึ่งก็ได้เวลาลง ทางก็ adventure เหมือนเดิมครับ ก็ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆที่ ติดตามรับชม ขอบคุณครับ